คาว มันต้องเล็ม <coughs> สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน แก้ตัวเพื่อนๆ ตำดอกแคใส่เห็ดหูหนู ลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งเนาะ ใส่ข้าวโพดด้วยเพื่อนๆ หนูนาอยากกิน แล้วก็ใส่ขนมจีน แคบหมูคือเก่า กินคล้ายๆเมื่อวานนี้แหละ แก้ตัวไง เมื่อวานเละไปหน่อย กินเหมือนไม่ได้กินนะเพื่อนๆ ผักไม่มีหลาย ไม่มีหลากหลายเลย เพราะว่าหนูนาตำแต่ผัก เห็ดหูหนู ดอกแค ที่จริงต้องใส่ใบมะกรูดด้วย ลืมคาว แซ่บ อร่อยมาก เราตำอร่อยสักอย่าง กินข้าวปุ้นอร่อยมาก ข้าวโพดหวานมาก เผ็ด ต่อ แสงดีเลย มันมืด หนูนาไม่ได้เปิดหน้าต่างด้วย เออ ว้า น้ำมูกแตก น้ำมูกแตก เราชอบกินผักอันไหน ที่จริงมันตำได้หมดเพื่อนๆ อร่อย เล็มคือที่แซ่บ อร่อย มันต้องเล็ม อร่อยมาก หนูนาจะลาแล้วนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาละเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า เผ็ด